วันนี้ปู่ตุ๋ยได้ขออนุญาตจากพระอาจารย์มหานพดล สิริวัฑฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นำธรรมะที่พระอาจารย์มอบแก่ลูกศิษย์ออกมาเผยแพร่โดยใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการนำเสียงของพระอาจารย์มาถ่ายทอดนะครับ
เจริญพระญาติโยมชาวพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ไม่อยากไปไหน เพราะใจปล่อยวาง อาตมาได้ปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุประมาณ 18 ปี ได้อารมณ์ปิติสุขเป็นอย่างมาก ได้แสวงหาครูบาอาจารย์ศึกษาธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมหลายที่หลายสถาน เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้มีโอกาสมาอยู่ป่าอยู่เขา ได้นำครูบาอาจารย์และญาติโยมทั้งหลายไปแสวงบุญประเทศอินเดียจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 30 กว่าปี เกิดความปิติใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้ไปสถานที่นั้นๆ มีครูบาอาจารย์และญาติโยมติดตามไปเป็นจำนวนมาก การไปแสวงบุญนั้นทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ในการฝึกฝนประพฤติปฏิบัติตนเองให้มีความสุขความมั่นคงในจิตยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อบวชมาได้ประพฤติได้ปฏิบัติดูจิตดูใจของตนอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่ยากที่เราจะหาตัวรู้ในใจของเราได้ หาได้แล้วจะให้มันมั่นคงก็แสนยาก เมื่อเราประพฤติเราปฏิบัติอยู่เสมอ ดูกายและใจของตนจิตของเราค่อยๆลุ่มลึกลงเรื่อยๆ เข้าใจเหตุเข้าใจผลในการประพฤติในการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จนมาถึงปัจจุบันเมื่อเข้าใจจิตใจของตนเอง ได้ประพฤติได้ปฏิบัติดูกายและใจของตนอยู่เสมอ จึงทำให้รู้ว่าถ้าเราประพฤติปฏิบัติเข้าถึงการปล่อยวางจนเป็นนิสัยของเรา เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงในใจของเรา ยิ่งภาวนายิ่งปฏิบัติยิ่งเกิดความลุ่มลึกในจิตของตนเอง เมื่อถึงจุดนี้แล้วคิดจะไปที่ไหน มันเกิดความรู้สึกยุ่งยากไปหมด ไม่อยากจะไปไหน อยากจะนั่งดูกายและใจของตนเอง ละกิเลสในตนเอง หาแสงสว่างในตนเอง หาที่พึ่งในใจของตนเอง ไม่อยากไปแสวงหาภายนอก อายุมากแล้ว ควรที่จะรักษาร่างกายของตน ทำประโยชน์เพื่อตนเองและสังคมเท่าที่จะกระทำได้ ธรรมะที่พระองค์ทรงค้นพบเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดในชีวิตของเรา เมื่อเราประพฤติเราปฏิบัติธรรมย่อมเกิดความสุขในใจของเรา สถานที่เดียวกันนี้บางคนเข้ามาอาจมีความเร่าร้อนในจิต เห็นว่าสถานที่นี้ไม่สงบร่มเย็น แต่ถ้าเราประพฤติปฏิบัติจนถึงความสงบร่มเย็นแล้ว เราย่อมเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่สัปปายะน่าประพฤติน่าปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง จึงมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป ชีวิตของเราจะมีค่ามีประโยชน์ก็เพราะเรานั้นได้ประพฤติได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เห็นสัจธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นในใจของเรา ชีวิตจึงจะมีความสุขอย่างแท้จริง จะหาสุขใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ผู้มีปัญญาสามารถหาทรัพย์ได้ทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน เป็นสิ่งที่เรานั้นควรประพฤติควรปฏิบัติให้เกิดเป็นมีในใจของเราทั้งหลาย ทำชีวิตของเราให้มีความสุข การจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะให้ประสบความสำเร็จนั้นแสนยากเหลือเกิน ต้องมีการไขว่คว้า หาหนทางสว่างใสในชีวิตของเรา นี่แหละคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญกับจิตของเรา เพราะเราจะพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียรพยายามเป็นอย่างยิ่ง ทำอะไรแม้ผิดพลาดไปแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ ปฏิบัติให้จิตใจของตนสงบระงับจากนิวรณ์ธรรมทั้งหลาย เข้าถึงวิมุตติ หลุดพ้นในใจของเราตลอดไป ทำอะไรต้องมี ซึ่งความเพียร ฝึกหรือเรียนกายใจของเรายิ่งดูรู้กายและใจอย่างแท้จริง จิตหยุดนิ่ง มีพระธรรมนำชีวา ทำสิ่งใดพิจารณาอยู่เสมอ อย่าได้เผลอ จากสติอยู่ตรงหน้า กำหนดรู้ดูจิตอยู่ทุกครา บุญมากหนาเมื่อมีธรรมประจำใจ พระมหาโพดล สิริวัฒตน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ 16 พฤศจิกายน 2568